แปดนะครับทุกคนและเราบวกขึ้นมา อีกหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้คำตอบแล้วครับเป็นเก้านะครับน้องๆอ่าเราเขียนเลขเก้าข้างหลังเนาะ
อืม แม่ว่าพี่พี่เขียนเลขเก้าผิดครับ
ฮะ
เลขเก้าเขียนกลับข้างแล้วครับพี่
พี่กำลังดูตัวเลขซะแล้วพี่เขียนเลขเก้า
อืม
เก้าไม่ค่อยเป็นครับขอโทษครับ
อืมอ่าแล้วตัวหน้าบวกตัวหน้าทำไงครับ
อ่ะ นะครับ มีอยู่หนึ่งนะครับถ้าเราบวกขึ้นมาอีกสองนะครับก็จะเป็นสามครับ เราก็ได้คำตอบแล้ว
อ่าอ่านโจทย์สิครับพี่ออกัส
อ่าแล้วพี่ขอเอาคำตอบก่อนนะครับ
อืม
อ่า คำตอบที่เราได้ก็คือสามสิบเก้านะครับแล้วเรามาดูโจทย์กันเลย
นะครับ
นะครับ สิบ แปด บวก บวกเครื่องหมายคือบวกนะครับ
อืม
และเราว่องบวกขึ้นมาอีกสิบเอ็ดนะครับแล้ว
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ คำตอบคือ สามสิบเก้าเองครับ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณครับพอยังพี่ออกัสสอนพอยังจะเอาข้อต่อไปก่อนไหม ข้อต่อไปเป็นลบนะจะสอนได้ไหม
เอา สอนได้ครับ
โอเค
แล้วนี้เขาหมายความว่าไงครับ
อันนั้นไม่มีคำหมาย
อ๋อให้หมายเขาให้ติดสติกเกอร์ครับ
อืมอืมอ๋อโอเค